พวกเราเพิ่งผ่านเรื่องบูตไวรัสกันมาได้ แต่เหมือนตอนนี้มันจะแย่ยิ่งกว่าที่คิด เพราะว่ามอลลี่เพิ่งเจอไฟล์ที่เปิดไม่ได้ตั้งหลายไฟล์ และเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่ไม่ปกติ พวกเราคงต้องเผชิญกับอะไรที่มันหนักกว่าเดิม ตอนนี้ไม่เพียงแค่ไวรัสที่จะทำลายระบบ แต่พวกมันกำลังแฝงตัวอยู่ในไฟล์ และทำให้ข้อมูลบางอย่างที่สำคัญหายไป เราต้องหาทางหยุดก่อนที่มันจะลุกลามไปมากกว่านี้ หรือว่า พวกเราอาจจะกำลังถูกจับตา จาก Shadow Code
อ้าว ทำไมเหมือนมีไฟล์หายไปเลยอ่ะ แถมบางไฟล์ก็เปิดไม่ได้อีก นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน โทบี้ ช่วยมาดูให้หน่อยสิ
ได้เลยครับ ดูเหมือนว่าเรากำลังพบเจอกับไฟล์ไวรัสอยู่นะครับ ซึ่งเป็นไวรัสที่แพร่กระจายผ่านไฟล์ต่างๆ และจะทำให้ไฟล์เหล่านั้นเสียหาย หรือเข้ารหัสเพื่อไม่ให้สามารถเปิดใช้งานได้นั่นเองครับ
มันคืออะไรหรอ ไฟล์ไวรัสที่ว่าเนี่ย เรามีวิธีแก้ไขหรือป้องกันไหมโทบี้
แน่นอนครับ ไฟล์ไวรัสคือมัลแวร์ที่แฝงตัวอยู่ในไฟล์ เมื่อเปิดไฟล์ไวรัสจะแพร่กระจายและทำลายข้อมูลหรือทำให้ระบบล่ม วิธีแก้ไขมีดังนี้เลยครับ หนึ่ง ตัดเน็ตทันที สอง สแกนไวรัส สาม ลบไฟล์ที่ติดไวรัส สี่ รีบูตระบบใน Safe Mode แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปครับ เพราะผมมีวิธีป้องกันมาให้ หนึ่ง อัปเดตซอฟต์แวร์และแอนตี้ไวรัส สอง หลีกเลี่ยงการเปิดไฟล์จากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ สาม เปิดไฟล์แนบจากอีเมลอย่างระมัดระวัง สี่ สำรองข้อมูลสำคัญอยู่เสมอ ผมขอแนะนำให้ติดตั้งระบบสำรองไฟล์เพื่อป้องกันการสูญเสียข้อมูลในอนาคตนะครับ
ได้เลยโทบี้ ฝากจัดการด้วยนะ
ยินดีรับใช้ครับผม
เอ๊ะ เหมือนว่าพวก Shadow Code จะทิ้งเบาะแสการเคลื่อนไหวผ่านข้อความลับที่ฝังไว้ในไฟล์ด้วย
แย่แล้ว